สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อที่แฟนเพจหลาย ๆ คนนะคะ ขอมาคอมเมนต์มาแบบเจาะจงมาเลยต้องเป็นอันนี้เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการหาข้อมูลในการลงทุนหุ้นต่างประเทศนะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนเชื่อว่านักลงทุนไทยนะคะ ก็มีความสนใจปัจจุบันนี้อยากจะมาลงทุนในหุ้นต่างประเทศกันเยอะ แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าแบบเราควรหาข้อมูลนะคะ จากซอสไหนดี หรือว่า Application อะไรบ้างที่มีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้กี่ก็จะมารวบรวมนะคะ 4 Application หลัก ๆ ที่กี่ใช้ในการอ่านข่าวต่างๆนะคะ ดูข่าวสารข้อมูลเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจริงๆ แล้วในทุกๆ Application นะคะ หลักๆ เลยเนี่ย Standard Basic ก็คือว่าเราสามารถเข้าไปอ่านข่าวได้แหละข่าวต่างๆนะคะ จากเว็บไซต์จาก Application อะไรเงี้ย ซึ่งบางข่าวมันก็อาจจะมีซ้ำกัน หรือว่าแม้กระทั่งเราสามารถเข้าไปดูใน Google ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ต้องบอกว่าความลำบากอะคือว่าถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลใน Google เนี่ยข้อมูลมันก็จะมาแบบเยอะมากๆนะคะ วันนี้กี่ก็เลยจะมารวบรวมซอสละกันที่รวมๆแล้วกี่ใช้หาข้อมูลยังไงบ้าง ซึ่งกี่เชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะได้อ่านข้อมูลทั้งหมดจากซอส4ซอสเนี้ยมันก็คือเพียงพอแล้วจริงๆนะคะ คือคุณจะรู้รอบไปถึงแบบจักรวาลไปถึงโลกที่ 3 กันเลยทีเดียวนะคะ แค่นี้ก็คือเพียงพอแล้วอะวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็ถ้าใครที่ผ่านมาดูช่อง Gee Money and More Channel นะคะแล้วยังไม่ได้ subscribe กี่ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันกด subscribe กันให้หน่อยนะคะ ช่วยกันกดกันก่อนเลย แล้วก็สำหรับคนที่ subscribe อยู่แล้วนะคะ ก็ฝากช่วยกันแชร์ ช่วยกันไลค์นะคะ ข้อมูลดีๆ อย่างนี้จะได้ถูกแชร์ไปให้เพื่อนๆนักลงทุนต่อไป และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้Gee Money and More ได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดกันด้วยค่ะ ค่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่ Application แรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ Application Bloomberg นั่นเองค่ะ ซึ่ง Bloomberg นะคะ ถือว่าเป็น Application ที่เป็นแบบยาสามัญประจำบ้านก็ว่าได้นะคะ ทุกคนที่เล่นหุ้นลงทุนต่างประเทศอะไรเงี้ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ Application นี้อ่ะเรามาดูกันหน้าตาของแอปนะคะ เวลาที่เข้ามาใน Application เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นแบบเป็นหน้า news นะคะ ก็คือหน้าแรกเนี่ยจะเป็นรวมแบบข่าวสารทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับโลกการลงทุนเอาไว้ในนี้ ก็คือหลักๆเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะ ว่าอะไรเป็น top news ของวันบ้างเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนดูได้ทางด้านล่าง จริงๆ ตรงนี้ฟังก์ชันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็เหมือนแอปอ่านข่าวทั่วไป โดยที่เราสามารถเลือกอ่านได้จากหน้าแรกเลยอ่ะอันนี้กี่ข้ามนะคะ และแท็บที่ 2 แท็บเมนูตรงนี้นะคะ ก็คือแท็บเมนู Market ซึ่งแท็บเมนู Market อันนี้นะคะ เราก็จะ ใช้ในการที่เราจะดูราคาของหุ้นของดัชนีต่างๆ commodity นะคะ bond yield ทุกอย่างจะรวบรวมอยู่ในหน้า Market หมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากเมนูตรงด้านบน เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามี Overview Index Commodity Currency Future อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็คือถ้าเราสนใจอะไรเราสามารถมาเลือกใน drop down ใน section นี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น bond อันนี้นะคะ 10 year government bond yield คือช่วงนี้ก็คนพูดถึงกันเยอะมาก อย่างเวลาที่เราจะมาเช็ค bond yield อย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้โอเค ตอนนี้ bond yield แบบ 1.49 นะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงอยู่ว่าข้อมูลทุกอย่างเหล่านี้นะคะ มันก็มีอยู่ใน Google แหละ แต่ว่ากี่คิดว่าความสะดวกคือมันก็ง่ายกว่าว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเปิดขึ้นมาเราสามารถเรียกดูได้เลยอ่ะอันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในหน้านี้เราสามารถ adjust นะคะ ปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มตัวสินค้านะคะ หรือว่าแบบผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เราอยาก follow ได้อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะผ่านไปค่ะ แล้วฟังก์ชันที่กี่ชอบจริงก็คือหน้า watch list เนี่ยนะคะ ก็จะรวบรวมหุ้นที่เราสนใจนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มหุ้นที่กี่ได้ add ไว้ดูเองแหละ โดยที่มันก็จะรวมไว้นะคะ อยู่ในหน้าหนึ่งเห็นไหมคะ ก็คือในถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จ่ายตังค์ให้ Bloomberg นะคะ เราก็จะสามารถสร้าง เมนู watch list นี้ได้คนละ 2 เมนูนะคะ ก็คือเป็นแท็บอย่างเงี้ย โดยที่มุมขวาบนเนี่ยนะคะ ก็เป็นการ switch list ก็คือว่าเนี่ยนะคะกี่ตั้งไว้2อัน BG Capital กับ Unit Trust โดยที่ความพิเศษของแอป Bloomberg นะคะ Bloomberg เนี่ยเราสามารถใช้มอนิเตอร์ราคากองทุนได้ด้วยนะคะ เป็น NAV ของกองทุนในต่างประเทศ ก็คือว่าถ้าใครสนใจลงทุนกองทุนต่างประเทศนะคะ เราก็สามารถแบบ add ตัว ticker นะคะ หรือว่าโค้ดย่อของกองทุนเนี่ยยาวๆอย่างเช่นอันแรก UOB USAU อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ add เข้ามานะคะ เราก็จะได้ติดตามความเปลี่ยนแปลงของกองทุนทุกวัน โดยที่กองทุนเนี่ยจะอัปเดตนะคะวันละครั้งของ Bloomberg เนี่ยเขาจะอัปเดตประมาณแบบช่วงหลังเที่ยงนะคะของวันรุ่งขึ้น สมมติว่าเราอยากทราบราคา NAV ของกองวันนี้ เราก็จะเห็นพรุ่งนี้นะคะ ประมาณช่วงบ่ายๆใน Application Bloomberg นะคะ โดยที่วันนี้สาธิตวิธีการ add อันนึงแล้วกันง่ายๆก็อย่างเงี้ยค่ะ basic มากเลยกดบวกนะคะตรง symbol สมมติว่าเราอยากติดตามหุ้น Microsoft ก็ MSFT หรือว่าเราจะพิมพ์ชื่อหุ้นไปเลยก็ได้นะคะ ตรงๆ ก็หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มบวก watch แต่ว่า อันนี้นะคะของกี่ add ไม่ได้แล้วมัน maximum แต่เวลา add ก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่เรากด save add symbol เข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็กด save ได้เลยนะคะ ซึ่งในทุกๆครั้งมันเวลาเราเรียกดูเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็น list นะคะที่เราทำเอาไว้ แต่ว่าความไม่ดีของ Bloomberg ต้องบอกงี้คือมันจะ cap นะคะว่าเราสามารถ add ได้ add หุ้นเข้ามาดูในหน้า watch list ได้เนี่ยแต่ว่าเป็นจำนวนที่จำกัด หรือว่าแม้แต่ข่าวนะคะ Bloomberg ก็จะ limit article ในการอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเดือนหนึ่งน่าจะอ่านได้ประมาณ 4 ข่าวนะคะ 4 article ของ Bloomberg ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่พอ เพราะว่าเวลาที่เราติดตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเราต้องอ่านเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นมันไม่พอ วันนี้นะคะก็มีแบบทิปเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่เราสามารถอ่าน Bloomberg Article ได้เยอะขึ้นในทุกๆวัน นั่นก็คือเราเข้าไป subscription ค่ะ ในหน้าของ Bloomberg Newsletter นะคะ เดี๋ยวกิจะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปนะคะสมัครในการรับจดหมายนะคะ รับ article ของ Bloomberg ได้ในทุกๆวันนะคะ ซึ่งเขาจะส่งมาให้ในอีเมลของเราเอง ซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือถือว่าเราได้อ่าน article Bloomberg ฟรีเพิ่มขึ้น นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ หลังจากที่เราเข้ามาในลิงก์แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะมี list ของตัว article Bloomberg ต่างๆ ที่เราสนใจนะคะ คืออันที่กี่ชอบจริงๆเนี่ยจะเป็น five things to start your day อันนี้นะคะกี่ก็จะกดแบบ Asia Edition เพราะว่า Asia Edition เนี่ยมันจะส่งมาตอนเช้านะคะ6โมงครึ่งซึ่งมันก็จะทันการเวลาเราตื่นมาเราก็จะ up to date ตลอดเวลานะคะ ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือว่า ถ้าเกิดว่าใครสนใจหัวข้ออื่นๆ ก็คืออย่างเช่น สมมุติว่ากี่สนใจเนี่ยค่ะ China next China ติ๊กไปเลย สนใจหุ้นยุโรปด้วยล่ะ เราก็เข้าไปติ๊กที่ยุโรปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากเราติ๊กอันที่เราต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่อีเมลลงไปนะคะ จากนั้นกด submit แล้วในทุกๆเช้าเนี่ยเขาก็จะส่งข่าวมาให้เรานะคะค่ะเนี่ยนะคะยกตัวอย่างเช่นหน้านี้ five things to start your day เห็นไหมคะเขาก็จะมีการสรุปต่างๆนะคะ หัวข้อสิ่งที่เกิดขึ้นที่สำคัญนะคะ ให้เราแบบไฮไลท์ให้เราได้ดูกัน อันนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือตัวอย่างของ article ที่เขาจะส่งมาทุกเช้า ก็สรุปง่ายๆนะคะว่า Bloomberg เนี่ยที่กีใช้ก็คือดู Data ดูข้อมูลของดัชนีต่างๆ ดูราคานะคะ แล้วก็มีอ่านข่าวทุกๆเช้าของ five things you need to know โดยซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนอยากอ่าน article ของ Bloomberg เพิ่มนะคะ มันก็จะมีแบบเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่า Bloomberg Quint นะคะ ที่แปะอยู่ด้านล่าง อันนี้เราก็จะสามารถอ่าน article ฟรีได้อีกนะคะ อยู่ที่ 2 article ต่อเดือน นี่ article หรือทองคำเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> นะคะจบไปอันนี้นะคะเป็นสำหรับ Application แรก และ Application ที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ ที่กี่ชอบมาก ๆ เหมือนกัน นั่นก็คือแอป Investing ค่ะ ซึ่ง Application Investing นะคะก็คือเขาพยายามจะทำมาก็คล้ายๆกับ Bloomberg แหละ แต่ว่ามันก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆอีกนะคะที่กิชอบใช้ แต่กิจะให้ดูนะคะ และสำหรับอันนี้นะคะ หน้าแรกก็เป็นหน้าจะเหมือน Bloomberg เลยว่ามันเป็นการรวมข่าวนะคะ รอบโลกของทุกๆอย่างเอาไว้นู่นนี่นะคะ อันนี้คือหน้าแรก Market อันนี้กิขอข้ามนะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไร แต่ฟังก์ชันที่ชอบนะคะก็คือ Calendar ค่ะ เพื่อนๆดูแถบด้านล่างอันนี้นะคะ Calendar อันนี้นะคะ Calendar เนี่ยมันจะรวบรวมวันสำคัญสำคัญนะคะในการแบบประกาศข้อมูลต่างๆ เช่นแบบตัวเลข GDP ตัวเลข PMI ตัวเลขการว่างงานอะไรต่างๆ ที่มันสำคัญในการที่จะเอาข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ทิศทางนะคะของตลาด โดยที่อันนี้นะคะที่กี่ดูก็คือ ทุกสมมติทุกๆวันจันทร์ทุกๆ หรือว่าทุกๆ week นะคะ เราก็เข้าไปดูที่ this week เห็นไหมคะ this week เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งไว้หมดเลยว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ที่มันสำคัญ แล้วเขาก็จะมีการเรตติ้งไว้ให้ด้วยยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เพื่อนๆดู Tuesday June 15 ตัวที่เป็นรูปควายอะค่ะ ที่เนี่ย ควาย <laughs> ควายหรือเปล่าไม่ได้กระทิงกระทิงอะตัวที่เป็นรูปกระทิงนะคะ คือ 3 อันก็คือจะบอกว่าเขาจะบอกว่าสำคัญมากนะคะ ก็จะมี 3 กระทิง แต่ถ้ายกตัวอย่างอันที่สำคัญน้อยหน่อยอะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้ไม่จะสำคัญมากเพราะว่ากิฟิลเตอร์ไว้ อันนี้เพิ่มเติมนะคะ เวลาที่สมมติเราอยากดูว่าอีเวนต์ไหนมันสำคัญจริงๆอะไรเงี้ย มันใส่ฟิลเตอร์ได้นะคะ ตามช่องนี้เลย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวกิขอเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะว่า เป็นทั้งหมดเลย นี่นะคะ เขาก็จะมีเรตติ้งในการแบ่งความสำคัญของอีเวนต์ต่างๆ ไว้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ยค่ะ หนึ่งกระทิงก็คืออาจจะไม่ได้สำคัญเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย การจำนวนผู้อพยพหรือว่า visitor ในประเทศนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เฉยๆใช่ไหมคะ แต่พอแบบถ้ามันเป็น 3 ดาวจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแบบตัวเลขการจ้างงาน ตัวเลข PMI อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ อย่างเช่นเนี่ย this week เห็นไหมคะว่า 3 อันเนี่ย ตัวเลขแบบ retail sale ตัวเลขนู่นนี่ต่างๆ อ่ะโอเค ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็ผ่านไปเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าแบบเหมือนไฮไลท์ของ week เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังจะซื้อหุ้นหรือกำลังจะขายหุ้นเนี่ย บางทีเราก็อาจจะแบบรอ decision จากการประชุมเฟดก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันก็จะช่วยบอกแบบ ทิศทางภาพรวมได้คร่าวๆนะคะ ว่าในที่นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็มีการจัดอันดับความสำคัญนั่นเองนะคะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะที่กิใช้แล้วกิคิดว่ามันโอเค คือก็จะเป็นฟังก์ชันของ stock screener นะคะของตัว investing เนี่ยถ้าเราเข้าไปดูนะคะ เข้าไปที่ more แล้วก็กดไปที่ stock screener เลยนี่นะคะ โอเค ซึ่ง Stock Screener นะคะ มันก็จะเป็นตัวสแกนหุ้น เป็นโปรแกรมสแกนหุ้นนะคะ ที่ให้เราใช้ฟรี โดยที่การสแกนหุ้นเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะซื้อหุ้นแล้วเราสนใจแบบกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย เราสามารถสกรีนออกมาได้นะคะ โดยที่ใส่ criteria ของเราเข้าไปว่าเราอยากให้หุ้นที่เราจะลงทุนเนี่ยมันต้องมี criteria อะไรบ้างนะคะวันนี้กิจจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าอันนี้เลย country ก่อน อันนี้ country อย่างเช่นวันนี้สมมติว่ากี่อยากลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech กี่ก็เข้าไปที่ tech อเมริกานะคะ กี่เข้าไปที่ US ก่อน Exchange กี่ก็จะเข้าไปที่ NASDAQ พอมาถึง sector sector ก็คือเป็นพวกกลุ่มอุตสาหกรรม industry อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้จะใช้เวลาที่เราเลือก index แล้วแบบใหญ่ๆ อย่างเช่น S&P 500 อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ แล้วมันจะมีแบบหุ้นจากหลายอุตสาหกรรมอยู่ในนั้นอะเราก็อาจจะต้องมาสกรีนอีกทีนึง แต่ว่าเนื่องจากว่าอันเนี้ยนะคะกี่เลือก NASDAQ อยู่แล้ว ด้วยความที่เป็น NASDAQ เนี่ยมันก็จะมีแต่หุ้น tech อย่างเดียวเลย เราก็ไม่ต้องใส่ sector นะคะ แล้วก็กด add criteria โดยที่ criteria นะคะ ส่วนใหญ่ที่มัน popular เนี่ยเขาก็จะ list มาให้เลย อย่างเช่น PE ratio ใช่ไหมคะอ่ะ add PE ratio โดยที่การใช้อะแต่ความไม่ดีนิดนึงของอันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้เวอร์ชันมือถือนะคะ กราฟมันจะรูดยากนิดนึงเวลาที่เรา add criteria ลงไป อย่างเช่น PE ratio ถ้า PE ratio ของตลาดอย่างเงี้ยต้องบอกว่าหุ้นกลุ่ม tech อ่ะมันเป็นกลุ่มที่ PE ratio มันค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใส่ screener สูงขึ้นมานิดนึง อาจจะไม่ใช่ 10 เท่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอุ้ยนี่นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นกี่เอาหุ้น tech กี่ให้ PE ไม่เกิน 35ละกัน เนี่ยนะคะเราดูได้จากตัวเลขตรงด้านขวา คือถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์นะคะ มันจะสามารถ fill in แล้วใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลย แต่อันเนี้ยมันก็จะแบบไอ้นี่นิดนึงเนาะอ่ะ30 35แล้วกันอ่ะอันนี้ถือว่า 35 นะทำเสร็จปุ๊บกด done นะคะ โอเคมาละ dividend yield dividend yield อย่าลืมว่าพวก tech มันเป็น growth stock ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่ growth stock เนี่ยมันไม่ค่อยใส่ dividend yield เท่าไหร่ dividend yield กี่อาจจะไม่ใส่นะคะ อาจจะมาดูกันที่เรื่องของ fundamental แล้วกัน นี่ fundamental มาแล้ว fundamental อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะกี่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเราสามารถปรับเปลี่ยน criteria ของเราได้หมดเลย มายกตัวอย่างอย่างเช่นกี่เอาเป็น net profit margin ละกัน 5 year average โอเค ก็ถ้า profit margin เนอะเราก็ไม่ติดลบนะจ๊ะ อาจจะเอาแบบ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าลงท้ายด้วย margin เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ ขอเป็นบริษัทที่สามารถทำ net profit margin ได้ตั้งแต่ 10 ถึง 30%ละกัน นี่นะคะ แล้วก็ net profit margin แล้วอะไรอีกดี ratio นะคะก็เอา price to sale ละกัน อันนี้กี่ price to sale ก็เอาสักไม่เกิน 10 เท่า ก็คือว่าราคาเทียบกับยอดขายเนี่ยราคาเป็นกี่เท่าของยอดขายนะคะ ที่ขอเอาคนที่ได้สักประมาณแบบอย่างนี้แล้วกัน ตั้งแต่ 6 เท่าถึง 13 เท่านะคะ ผ่านไป 2 แอปนี่คือแบบ ล่อไป 15 นาทีแล้วทุกคน <laughs> นี่นะคะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ เราสามารถ add indicator ต่างๆได้อีก โอเค มาแล้วนะคะ 17 match show result นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะในการสกรีน ซึ่งมันก็จะตรงกับความต้องการของคุณ ถ้าสมมติว่าคุณอยากลงทุนหุ้นต่างประเทศ แล้วอยากได้หุ้นปันผลล่ะ คุณก็ไปเลือกที่ช่อง dividend yield นะคะ แล้วก็แบบอาจจะสกรีนเอาในเรื่องของแบบอัตราส่วนต่างๆ แต่ว่าอย่าลืมนะคะที่สำคัญเนี่ย เราต้องพยายามสกรีนหาบริษัทที่สามารถทำกำไรได้นะคะ ต้องมี potential ในการทำกำไร มี potential ในการเติบโต แล้วก็ไม่แพงจนเกินไป เนี่ยค่ะ อย่างเช่น อันนี้เราได้มาแล้วเนี่ย Google Alphabet นี่ก็เลยก็คือ Google เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆในการใช้ equity screening นะคะ แต่สำหรับกี่อะคือกี่ไม่ได้ใช้อันนี้ เพราะว่าที่บริษัทอะมันมี Bloomberg Software ใช่ไหมแล้วมันก็สามารถแบบเล่นอะไรได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ซึ่งมันจะต้องจ่ายตังค์แล้วซอฟต์แวร์มันจะแพง เรารายย่อยนะคะ เราก็อาจจะแบบไม่สู้มาใช้อันนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าจริงๆมันมีหลาย ๆ เว็บไซต์นะคะ ที่เปิดให้ใช้อะไรเงี้ยแต่กี่ว่าเว็บไซต์เนี้ยก็โอเคของ Investing แล้วมันก็มีภาษาไทยด้วย ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ มันก็จะมีภาษาไทยให้ใช้ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นก็หลักๆของ investing นะคะกี่ก็จะใช้ประมาณนี้ แล้วก็นอกนั้นเขาก็จะมี watch list ให้เหมือนกันนะคะ เราก็ add watch list เข้ามา อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ของเว็บอื่นๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ Bloomberg เนี่ยเขาจะไม่งกจำนวนหุ้นที่เราจะ add มาได้นะคะ คือเราก็จะสามารถแบบเหมือนกระจาย watch list ของเราในแต่ละแอปได้ ยกตัวอย่างนะคะ กลับไปที่หน้า Bloomberg ละกันหน้า Bloomberg นะคะ สมมุติว่ากี่สนใจ Apple ใช่ไหมเนี่ยกี่ก็เข้าไปที่หน้า Apple นะคะ แล้วเวลากดเนี่ยเรากดที่ News กดที่ News อย่างเงี้ยมันก็จะเป็น Relate News นะคะ เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆ ที่เราสนใจอยู่ แล้วเราก็เนี่ยนั่งไล่อ่านได้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหุ้นตัวนี้นะคะ ที่เราสนใจ นอกนั้นอื่นๆนะคะ มันก็จะเหมือนกันในทุกๆ Application แบบ Financial Key Stat อะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่า Application ไหนเขาจะทำ format ไหน ซึ่งอันนี้ก็นานาจิตตังนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราชอบ format ไหนอะไรเงี้ย เราก็ใช้ Application นั้นได้เลยค่ะ แล้วซึ่งเรามาดูกันถึง Application ที่ 3 นะคะ ที่อยากจะแนะนำในวันนี้ นั่นก็คือแอป Seeking Alpha นะคะ Seeking Alpha เนี่ยเป็น Application ที่กี่จ่ายตังค์นะคะ แต่ต้องบอกว่าจ่ายไปก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะในความคิดอะ ก็อันนี้ลองดูค่ะอันนี้เพิ่ง subscribe ปีแรกรู้สึกแบบราคาประมาณ 7-8 พันมั้ง ก็คืออันนี้กิก็ชอบใช้เวลาแบบใช้ดูตลาดอะไรเงี้ยนะคะของ Seeking Alpha แต่ว่าความพิเศษของ Seeking Alpha ที่ชอบเนี่ยมันจะมีเป็นพวกแบบนักเขียนนะคะคือเขาเรียกว่า author เนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะเขียน article นะคะเกี่ยวกับหุ้นต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งของ Seeking Alpha เนี่ยเป็นเว็บที่แบบมีคนเข้ามาเขียนเยอะนะคะโดยที่คนที่เข้ามาเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ไก่กาแต่ละคนก็คือจะเป็นแบบผู้มีความรู้นะคะผู้เชี่ยวชาญอะไรเงี้ยที่มาเขียนเหมือนคล้ายๆแบบเป็นรีวิวมุมมองของเขานะคะเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆสิ่งที่กี่ชอบคือ article ของผู้เขียนแต่ละคนเนี่ยคือบางคนอะความเห็นมันจะ conflict กันมากเลยโดยที่เว็บไซต์นะคะเขาจะไม่ได้ปิดกั้นว่าแบบคนนี้ bullish มากแต่คนนี้แบบ bearish มาก bearish ก็คือแบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ยคอขายซึ่งแต่ละ opinion นะคะมันก็จะถูกโพสต์ ลงมาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะได้เห็นความแตกต่างของ conflict ของ opinion ที่มันต่างกันนะคะถ้าคนที่เขาบอกว่าหุ้นตัวนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันมีอะไรที่เราต้องระวังที่เราต้อง concern อยู่ในการลงทุนหุ้นตัวนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือเป็น Seeking Alpha อ่ะแล้ว Application สุดท้ายนะคะก็คือ Application CNBC นั่นเองนะคะ CNBC เนี่ยก็ใช้บ่อยเหมือนกันคือสาเหตุที่ชอบใช้ CNBC ก็เพราะว่ากี่ว่าแบบมันจะมีแบบเหมือนเขาจะ มี news notification อะไรเงี้ยแล้วที่กี่ชอบนะคะกี่ก็ไม่รู้ทำไมถึงชอบแต่ชอบอ่านข่าวของ CNBC นะคะอันเนี้ยคือข่าวมันเยอะดีแล้วมันครอบคลุมพออ่านไปเรื่อยๆแล้วเราจะเกิดเป็นความเคยชินคือถ้าใครชอบอ่านเว็บไหนอ่ะมันก็จะชินกับการอ่านเว็บนั้นนะคะแต่ว่าของ CNBC เนี่ยมันก็จะแบบข้อดีคือมันจะสามารถ add หุ้นของจีนของอะไรอย่างนี้ได้ด้วยแต่ในขณะที่ Seeking Alpha นะคะ add ไม่ได้ของ Seeking Alpha คือถ้ากิอยากดูแบบหุ้นฮ่องกงหุ้นจีนอะไรเงี้ยมันดูไม่ได้อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นรวบรวม 4 Application โดยที่หลักๆเนี่ยพื้นฐานในการใช้ Application แต่ละอันนะคะก็คือเป็นการใช้ในการอ่านข่าวข้อมูลอะไรเงี้ยต่างๆแหละแต่วันนี้ก็คือจะหยิบยก feature ของแต่ละ Application มาให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าเราสามารถใช้อื่นๆอะไรได้อีกที่มันนอกเหนือจากการอ่านข่าวทั่วไปนั่นเองนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าคลิปกี่คงจะไม่เว่นเวอร์เกินไปคือกี่พยายามพูดให้มันรวบรัดนะคะซึ่งกี่คิดว่า4 Application เนี้ยมันก็ค่อนข้างเพียงพอแล้วหรือว่าถ้าใครคิดว่าอยากอ่านอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกอะไรเงี้ยมันก็มีหลายๆเว็บไซต์นะคะที่น่าสนใจอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบ Wall Street Journal นะคะ Barron เองก็เป็นแบบ article ที่เขารวบรวมสรุปข่าวที่สำคัญสำคัญเอาไว้หรือว่า FT นะคะ Financial Times อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ Yahoo เป็นต้นค่ะแต่ว่ามีอีก Application หนึ่งนะคะเพื่อนๆอยากแถมให้มากอันนี้เพื่อนๆนะคะลองเข้าไปนะคะที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Gee Money and More นะคะแล้วหลังจากนั้นกดเลยค่ะ subscribe Tie-in เบาๆนะคะ โอเคค่ะ ก็จริงๆวันนี้นะคะ ก็หมดแล้วรวบรวมมา 4 Application นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อย หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบใช้ฟังก์ชันอะไรอะไรเงี้ยที่มันมีประโยชน์นะคะ เราก็มาแชร์กันได้นะคะ คอมเมนต์ไว้เลยที่ด้านล่างเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการหาข้อมูลในการเทรดหุ้นต่างประเทศ ถ้าใครดูแล้วชอบนะคะ กีก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe ช่อง Gee Money and More กันด้วยนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้ว ได้เวลาไปดูหุ้นนะคะ ไปเทรดต่อหุ้นอเมริกา ก็วันนี้นะคะ ยังไงก็ขอลากันไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ